หกวันเต็มๆสำหรับคนที่ทำงานบริษัทคือ
ท่านผู้ชมครับ
ทำงาน
มื้อนี้มีการตกกุ้ง
หาเงิน ข้าราชการห้าวันเต็มๆนะฮะ
วันที่แปดมกราคม
ที่ทำงานหาเงิน
เป็นการ
เพื่อเลี้ยงครอบครัว
มาตกซ้อม
ทำแค่สามวันเอง
ซ้อมใหญ่ครับเพื่อสิตกวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ครับ
ค่ะ ปกติก็ทำก็ไม่ทำสักวันเลยครับก็ให้เมียเลี้ยง ก็ทำงานอาทิตย์ละวันครับ เหมือนกันไหม เออเหมือนกัน
ท่านผู้ชมเบิ่งครับ
เออช่วยไม่เหลือครับอันนี้
นี่ลายหนึ่ง
<laughs> เมียเมียเล่กับเมียพี่ก็คล้ายๆกันครับ
นี่ครับ
ใช่เพราะมันเป็นพี่น้องกันครับ
นี่ครับผู้ตกกุ้ง
นิสัยมันไม่ต่างกันเลยครับ
รอบบ่อครับ
ใช่นี่ อืม แค่นี้เหรอโอ้นึกว่าจะต่อ ครูบาไกลละ อ่ะโอเคสำหรับ อีกหนึ่งชั่วโมงถัดไปก็ตกกันตามอัธยาศัยนะครับตกกันตามอัธยาศัยไม่ต้องชั่งกุ้งครับ นะฮะเน้นหากุ้งครับทีนี้ เล็กใหญ่นับหนึ่งครับ
นี่ครับผู้ใดตกก็ตกต่อครับ แต่ในมือเวลาตกครับ
ถ้าใหญ่ก็ดี นะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอขอบขอขอบพระคุณทุกท่าน ถ้าไม่มีทุกท่านนะครับก็ พี่เชษก็จะเจ็บหนักอีกเหมือนเดิมครับวันนี้ <laughs> เพราะปล่อยกุ้งไปเยอะ นะครับ โอเคแล้ว coming soon นะครับสำหรับบ่อตกกุ้งในจังหวัดอุบลนะครับ คือของผมเอง coming soon เร็วๆนี้ครับ
นี่ครับ ได้หลายบันไดเนาะบ้านนี่ ต้นได้หลายบันได
เด็กรับรถครับ
สี่ห้าโลโอ้
เดี๋ยวเราจะสลับกันนะครับ
ใช้เวลาจักชั่วโมงเหรอ
บ่อพิเชษ อ่าบ่อมานาเฮากับบ่อ อ่าตกกุ้งทุ่งเศรษฐีนะครับ
อืม ยาวโอ้
เดี๋ยวเราจะสลับกันนะฮะ
ยาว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  ชึบ เบิ่งเงินครับท่านผู้ชมครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นได้สี่ห้าโล
กับกิจกรรมดีๆทั้งสอง
โอ้โห
บ่อนะฮะ แล้วอีกบ่อหนึ่งก็คือ อ่าบ้านหนองเม็กครับบ้านหนองเม็กตำบลหัวเรือนะฮะ
นี่ครับ ตกได้ก็ไปเลยครับ
ออกไปเส้นอำนาจเจริญครับหลังสยามชัยคูโบต้าครับหลังคูโบต้า
ฮะ นี่ครับกุ้งที่ได้
ถ้าออกจากอุบลประมาณเจ็ดกิโลนะฮะ
โอ้โห
ถ้าเห็นศูนย์เบนซ์นะครับ
โอ้
โอ้โหดึง
นี่ครับ ได้ได้โลเกือบสองโลครับ
ดึงจนแบบ นะฮะจะอยู่แถวๆศูนย์ฟอร์ดนะครับศูนย์รถยนต์ฟอร์ดอุบลราชธานีครับ
อืม
ออกจากอุบลเจ็ดกิโล
อืม นี่ครับท่านผู้ชมครับ อ่า มาตรวจสอบ ผลงานตกกุ้งครับ อ่ะ อ่ะไป
ครับเดี๋ยวผมจัดการเองครับพ่อ
ครับครับ เดี๋ยวไปเบิ่งไล่ต่อไปครับท่านผู้ชมครับ
ไม่ไม่สมมติว่าให้ให้ไปพร้อมเจ้าได้ไหมเพราะว่าเราไปรับเอาที่นู่นได้ไหมแต่สุดท้าย
เป็นไง
พี่ก็ต้องต้องรับสองคนไปด้วย
เป็นไงเนาะทางนี้ ได้ กี่กิโลเนาะ
ประมาณห้าหกตัวค่ะ
ห้าหกห้าหกโล
ห้าหกตัว
ห้าหกตัว <laughs> ฟังผิด
เอ่อน้าเปรมทำอะไรครับ
เออ
น้าเปรมแกทำอะไรครับ
จะไปดูรายต่อไปครับ นี่
อ่าลุยครับลุยมีเวลาฟรีอีกหนึ่งชั่วโมง
โปรโมเตอร์
แต่ถ้าใครยังไม่อิ่มนะฮะใครอยากตกต่อ
ในการจัดกุ้งครับ
ขอคุณพ่อเลยครับคุณพ่อกำลังเดินมา
พาท่านผู้ชมมาเบิ่งได้หลายไปเลยเนาะครับ
หุ่นบ่ครับ
โอ้ญี่ปุ่นบ่โอ้ใส่น้ำกันบ่ครับ นี่ทางเฮาเด้อครับได้หลายไปเลยเนาะ
ได้อยู่ครับ หลายหลายอยู่
เสียละเสียละ
อยู่กระชังดำ
กระชังดำเนาะ กระชังดำอยู่น้ำกันบ่ครับ เนาะ โอ้มาต่างหาก
ศรีสะเกษจ้ะทีมศรีสะเกษนะ
บ่ศรีสะเกษ เอาได้ขอดูหน่อยครับ อ๋อ นี่ครับ โอ้โหมีแต่กุ้งตัวใหญ่ กระชังดำนี่เนาะ เออครับครับ ขอดูหน่อยครับ
ไม่เป็นไร
แก้วความ
โอ้โห โอ้โหครับนี่อื้อหือ เยอะเยอะเยอะครับ
มีแต่ไซส์ครับ
อืม
แต่ไม่เฉียดรางวัลเลย
ไม่เสียรางวัลเลย
ชั่วโมงนี้พี่ตั้มดีเซลมีรางวัลมาให้สามรางวัล
เป็นไงเนาะครับตั้งนี้
เพิ่งลงค่ะพ่อ
เพิ่งลง
เพิ่งเพิ่งเพิ่งจะเล่นกับเขา
อืมมาพักผ่อนสบายๆเนาะ
ค่ะ
สนุกสนุก
สนุกค่ะ เอาบรรยากาศค่ะ
อืม ครับ เขาบอกว่าได้บรรยากาศ โอ้โห นี่แหละครับมานำกันบ่ครับนี่
ครับผม
อืมเออเบิ่งเบิ่งเบิ่งขอเบิ่งนี่
ครับ ครับผม
นี่ครับท่านผู้ชมครับ กุ้งใหญ่ครับ
สวยๆครับไซส์สวย
สวยกุ้ง ใหญ่สวย ทีมศรีสะเกษเราว่ายังไง
ครับก็โอเคอยู่ครับ
เออโอเคอยู่เนาะ
ครับ
นี่ครับมีแต่คนโอเคเลยครับ
ครับ
ขอขอเบิ้งกุ้งได้ป่ะครับ
พี่ตั้มครับ พี่ตั้มดีเซลครับ
ครับ
อยู่ไหนล่ะ
อยู่นี่ครับ
โอ้โหครับท่านผู้ชมครับ
พี่ตั้มเกิดวันที่เท่าไหร่ฮะ
วันที่สิบเก้าครับ
โอ้ดูดูดู
ฮะ
สิบเก้า
เก้า
โอ้โห
ครับ
สิบเก้า
สิบเก้า
อืม นิ่งๆ โอ้
หนึ่งเก้าใช่ไหมพี่
นู่น
เอาเอาเลขเก้าแต่งเฉยๆก็พอละมั้ง
ครับ โอเคขอบคุณครับ
เลขเก้า
อ่า โอเค พี่ตั้มดีเซลนะครับสำหรับ
โอเคไหมวันนี้
สำหรับ ตอนนี้กี่โมงวะ
อืม
เอาจนหมดเวลานั่นแหละ
สามสิบแปด
ครับผม
โอ้โอ้
อ่ะโอเค
ดูดูครับท่านผู้ชมครับ
สำหรับชั่วโมงนี้นะครับหมดเวลาหนึ่งทุ่ม
เอ่ออันนี้ เป็นเป็นมือ มือ
หมดเวลาหนึ่งทุ่ม
ผู้เชี่ยวชาญได้ถือว่าผู้เชี่ยวชาญได้
สามสิบนาทีนะฮะ
ดูดูเครื่องมือก่อนนี่ที่ตกกุ้ง
ไม่เอา
นี่ที่ที่วางที่วาง
นานไป
ด้ามนะครับนี่
ใส่ในรอบเยอะเกินไปเลย
นี่ อันนี้คงจะหลาย หลายเงินอยู่นะ
ครับผม
ชุดตกกุ้งนี่หลายเงินอยู่ เออ
อยากเองสร้างเอง
เป็นผู้ที่มีความ
อ่ะ
ชัดเจนเชี่ยวชาญเกี่ยวกับการกุ้ง
พี่ตั้มสนับสนุนตัวเบ็ด
นะครับ มาจากศรีสะเกษเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
มาสามห่อนะฮะ
และวันนี้ผลเป็นยังไงครับผล
พี่ตั้มสนับสนุนตัวเบ็ดมาสามห่อ
ก็ได้อยู่ครับ ได้เยอะอยู่ครับผม
เอาเป็น
ได้เยอะ นี่ถือว่าได้เยอะ
ก็
นี่
กุ้ง
สองสอง
นี่ใช่ไหม
สามตัวสุดท้าย
ทั้งสองกระชัง
ทั้งทั้งสองเลยเนาะ
นะครับ ลงท้ายด้วยเลขเก้าครับ
ครับผมสวัสดีครับ
โอ้งั้นถ้าใครจะได้ล่ะสามตัวสุดท้าย
นี่ครับ นี่ครับ
ส่วนมากจะอยู่กระชังนู้นแหละครับ
กุ้งสามตัวสุดท้ายนะครับ
โอ้ส่วนมากอยู่กับช้างนู้น
ลงท้ายด้วยเลขเก้า
นี่
หมดเวลา สิบเก้านาฬิกา
ครับ
จุดสามศูนย์นครับ
กระชังนี้
มาเลยครับ
อู้หนักหน่อยนะคะคุณพ่อ
โอ้ยมันหนัก
ใครจะได้ของรางวัลมา
มันได้เยอะมาก
ได้เยอะ
ลุ้นเอาเลยครับ
โอ้โห
ขอทองคำด้วยว่ะเขาด้วย
อืม อืมครับครับ นี่ตรงนี้ นี่ดูตรงนี้
ได้เยอะค่ะ
ได้เยอะครับได้เยอะได้เยอะ ดีใจด้วยครับ
ได้เก้าเหรอ
แจ้งจับ
ไปเบิ่งหลอบบอลเนาะครับ ทางนี้เป็นยังไง เป็นไงบ้างครับทางนี้
ก็ได้อยู่ครับผม
นี่ มีแต่คนบอกว่าได้ มีแต่คนฝีมือ ใช่แล้วครับพุง
อยู่โน่น
อ๋ออยู่โน่นเนาะ
ครับผม ช่างแล้วก็เอาลงโน่น
โอ้ทางลงลงลงโน่นเลย
ครับ
ไหนๆเราก็เดินอยู่แล้ว
ครับ
โอเค ดีใจด้วย ทางนี้เป็นไงบ้างครับ
เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆพอถึงมือ
พอตึงมือ
ช่วงนี้มันกินบ้างยัง
กินครับกกำลังควานหาตัวอยู่ครับตอนนี้
โอ้ <laughs> อืม กุ้งอยู่ไหนล่ะ
นะครับ
กุ้งกุ้งอยู่นี่หรืออยู่นู่น
อยู่นู่นครับอยู่ฝั่งนู่นครับ
โอ้อยู่นู่นเนาะ โอเค
แต่คนมาตามหากุ้งครับ
คน <laughs> โอ้ ตามเขา ตามหา เดี๋ยวก็เจอ อันนี้มาจาก
มาจากอุบลครับในเมืองครับ
อุบลครับ ในเมืองเนาะ กุ้งอยู่ที่ไหนครับ
กุ้งอยู่นู่นเลยครับต้นต้นไม้นู่น
ที่นู่น ครับ
คนมาเดินตามหากุ้ง
<laughs> เดินตาม
<laughs> ครับ
กุ้งนะไม่ใช่น้องกุ้งนะ
ครับผมกุ้งครับ
อ่ากุ้ง จุดนี้ได้กี่ตัวบ้างยัง
ได้ตัวหนึ่งครับนี่
นี่นี่ ท่านผู้ชมเบิ่งครับ โอ้ กำยังบ่วางเลย <laughs>
เดี๋ยวไปสั่งครับนี่ตัวที่สองครับนี่
โอ้นี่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  โอ้ นี่โอ้ โอ้โหนี่ กุ้งกินบ่ถอดบ่ถอยเลยครับ นี่ ฝีมือฝีมือขนาดเป็นได้มวนบ่เนาะ
มวนนี่ครับ ก็จะดึงเรื่อยๆครับ
ถ้า อ๋อ มันมันตื่นเต้นตอนไหน
ตอนกุ้งจับนี่ครับ
ตอนกูจับ <laughs> มันกระตุกกระ
ตื่นเต้นว่ามันจะได้บ่ได้นี่นะครับ
เออรุ่นรุ่น
ครับผมเดี๋ยวไปสร้างกุ้งกันนะครับ
ครับครับ ไปแล้วไปไปต่อครับ ท่านผู้ชมครับ เนี่ย ทั้งซุ่มนี่มาให้กำลังใจบ่
ค่ะ
<laughs> ผู้ให้กำลังใจก็มาครับมีทั้งลูกหลาน
อ่ามาแล้วครับ สองตัวมาเลยครับ
ครับ
ขึ้นเลยครับ ฮึบ
เป็นไงเนาะทางเฮา
สนุกอยู่ครับ
อีกหนึ่ง
สนุกเนาะ
ครับผม
อ่าครับสวัสดีครับ อยู่นี่ได้จักเท่าใดใช่แล้ว
สามศูนย์ซ้ำกันห้าศูนย์
ขอเบิ่งกุ้ง ได้บ่ครับ
สามศูนย์กับสามศูนย์เลย
โอ้บางทีครับท่านผู้ชมครับคุณ คุณครับท่านผู้ชมครับอืม มีทุกคนได้หลายๆ
ครับ คนก็ได้หลายหลาย
บางคนก็ได้หลายนี่ถือว่าขนาดใดนี่ ขนาดกลางๆบ่
ครับ
อืม
น้อยล่ะครับ บ่กลางแล้ว ได้น้อย <chuckles>
ได้น้อยบ่เออ เป็นตกมาโดนแล้วบ่ครับ
กำลังหัดเล่นครับ <chuckles>
โอ้มีน่าล่ะ หัดหัดไป คนที่มีความชำนาญก็ได้หลาย
ครับ
อืม โอเคครับ มานำกันบ่ครับนี่หรือเออมานำกันเนาะตกตกใส่อันเดียวกันเบิดเลยคนละกระชัง
ครับมานำกันครับ
คนละกะชังครับ
คนละกระชังเฮานี่ก็ได้ประมาณ
ผู้นี้ได้หลายกว่าผม
ได้หลายบ่
<laughs>
อ่าสำหรับทุกท่านนะฮะท่านใดที่จะกลับนะครับ
เออ อาจสิตกมาโดนละมั้งนี่
บ่ บ่ครับหัดตกพร้อม
อย่าลืมนำ
หาตก
กันครับ
กุ้งของท่านนะฮะมาชั่ง
พร้อมกันอ๋อ อืม
น้ำหนักด้วยนะฮะกุ้งรวมนะครับ
ขึ้นอยู่กับดวงเด้อซั่น
ครับ <chuckles> ยังบ่
อืม
ยังบ่เซียนครับ
บ่เซียนเอ่อ
เพิ่งหัดเล่นนะ
บ่อบ่อดินกับบ่อบ่อปูนนี่อันใดที่มีความตื่นเต้นกว่ากัน
น่าจะบ่ปูน
หึ
เอาค่ะ
เคยตกบ่อปูนอยู่เด้อ
ตกเทื่อหนึ่งครับ
สามสี่
ผมไปตกเทื่อเดียวครับ ผมไปอั่นตกบึงบึงจระเข้มา
โอ้ ก็มันก็เลยเปรียบเทียบบ่ได้มานี่ก็เทื่อเดียวอีก
ครับ
อ๋อเริ่มใหม่เริ่มใหม่ครับโอเคครับยังได้นี่สุภาพสตรีเองเด้เนาะครับเป็นละ
<chuckles> หนูก็ตก
อ่า
มัน
จ้ะพอดี
ขอ
ก็ตกว่า
มานำเพิ่นล่ะ
อนุญาต
นั่งก็เลยแบบ
โอน
เชิญทุกท่านอ่าเชิญ
ลองเบิ่งค่ะ
มามาตกแทนบ่
นะฮะ พี่โลมาครับ
มัน มานำกันเนี่ย
มา
จ่านัท
ค่ะหนูลอง
นำกันโอ้
ครับแล้วก็
ลองเบิ่งซื่อ
ก็เลยลอง
พี่ตั้ม
ซื่อ
ตกเบิ่ง
ครับ
ค่ะ
ลองเบิ่งโอเค
พี่ตั้มดีเซลนะฮะใช่ไหม
ได้อีกตัวยัง
ยังค่ะหนูก็ลงเมื่อกี้
ของชั่วโมงที่แล้วครับรางวัลของ
อ๋อเพิ่งลง
นี่ค่ะ
ชั่วโมงที่แล้วนะฮะ
เพิ่งลง
ค่ะ
ครับดีกว่าอยู่ซื่อเนาะ
แม่น ค่ะ
ครับ
พี่โลมาครับจะจะนัดครับแล้วก็พี่ตั้มครับรับของรางวัลครับ
อ่าก็ดูดู
ที่หนึ่งสปายหนึ่งขวดครับ
ทีนี้ดูก่อน
ที่สองเป็นสิงกระป๋องครับสิงโซดาครับ
อ่า
แล้วก็พี่ตั้มสปายอีกหนึ่ง
นี่นี่บ่ทุนเขียวๆนี่บ่
ครับ
อืมดูดูท่านผู้ชมครับ
จิ้มเลย
อืม
ไปเปลี่ยนด้านเปลี่ยนด้านครับ
อืมก็ห้องได้หลายปานใดครับ
ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับก็
อืม
พอได้
<coughs> พอได้อยู่เนาะ
ครับ
อันนี้มือเก่าครับฝีมือ
มีไซส์ใหญ่ครับ
ได้ไซส์ใหญ่
มีไซส์ใหญ่เยอะเลยครับ
อืม อืม
ของพี่ตั้มได้สปายครับแล้วก็จะนัด
โอ้ อันนั้นคันยาวคันยาว
จะนัดได้ สิงโซดาครับ
สี่จุด สี่จุดห้า
สี่จุดห้าอ่าคันสั้นกับคันยาวอะไรดีกว่าหรือแล้วแต่
ก็สั้นก็เล่นง่ายกว่าครับ
เออเล่นง่ายกว่า
ครับ ยาวมันชั่งยากหน่อย
อืม เบ็ดตกกุ้งหรือตกปลายาวๆน่ะ
ตกกุ้งครับผม
ตกกุ้งอืมแบบยาว
แล้วน้าเปรมไปเอาไก่มา โอ้พ่อแล้วเดี๋ยว ของพ่อก่อนเอ้ามันกำลังกินอยู่
เบ็ดคันยาวเรา ว่ายังไง ได้แล้วครับ
อ่ะเลขเก้ามันหายากไปผมว่า
ได้หลายปานใดละคันยาวเฮา
เอางี้แล้วกัน
ได้บ่หลายครับประมาณ
ใครตกกุ้งขึ้น
บ่หลาย
ในโลนี่แหละครับ
มาได้นะครับ
โอ้ประมาณโลหนึ่ง
ถือกุ้งมาชั่ง
โอ้มีแต่คน
แล้วทายว่ากุ้งน้ำหนักของตัวเองเนี่ย
ได้ครับ
เลขคู่หรือเลขคี่ ทายถูกรับของจบ ง่ายกว่า แค่คู่กับคี่เอง มันง่ายกว่าหาเลขเก้าอ่ะ ผมมีรางวัลให้สามรางวัลครับ
นี่แหละครับ
สมนาคุณมาจากพี่ตั้มครับมาเชิญครับ
นี่ได้หลายปานใดครับได้หลายปานใดเนาะ
เลขคู่เลขคี่ครับ
โอ้ไม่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 หลายครับ
เลขอะไรดีคะ
พอได้พอได้
อืมอันนี้อันนี้ได้ใหม่ๆเนาะ
อ่าคู่ก็คู่ครับ
ครับครับ
เออ ไปแล้ว
อ่าตามครบครับขาครบหนวดครบครับแต่ไม่มีใครครบครับ
กำลังเอากุ้งไปชั่งครับ กำลังเอากุ้งไปชั่ง
คู่ไหมพี่ <laughs> ถ้ามันรวมกันอ่ะคู่นะ <laughs> จับกล้ามครับดิกล้ามกล้ามเหมือนผมนี่ อ่าโอเค
ทุกคนก็
มา
ม่วนครับมีความสุข นะครับ
คนอื่นทายไม่ถูกนี่ไม่ว่านะน้าเปรมทายไม่ถูกนี่แหละ
ขอขอบคุณครับท่านผู้ชมครับที่ติดตามรับชมช่องมานาเฮา
<laughs> คู่หรือขี้ครับ ขี้
มื้อนี้พาท่านผู้ชมมาเบิ่งการ ตกกุ้งกัน ต่างคนก็ต่างได้ครับ
เออเห็นไหมผมบอกแล้ว
ขอขอบคุณครับ
เออสาวๆออกคู่อ่ะน้าเปรม
สวัสดีครับ
<laughs>
อย่าลืมกดติดตามให้พอสักมาแก้วด้วยนะครับเด้อ
อ่าพี่ตั้มออกแล้วนะครับหนึ่งซอง
ช่องมานาเฮาขอบคุณครับ สวัสดีครับ
มาครับ